ค่ะช่อง t3b โบชาเด็กว่านดินมีอะไรจะมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆเคยเล่นเกม XO กันไหมคะ วันนี้ช่อง t3b โบชาเด็กว่านดินจะมีเกม XO แบบใหม่มาแนะนำค่ะ ไปดูข้างในกันเลย นี่คืออุปกรณ์ด้านในนะคะ จะมีสติกเกอร์เอาไว้แปะตัวนะคะ ตัวทั้งหมดก็จะมี3ไซส์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะตัวกระดาน XO เรามา ติดสติกเกอร์กันค่ะ ทีนี้น้องก็มีหน้าแล้วนะคะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
เฮ้ย ชนะเฉย
เกม XO เล่นง่ายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ